สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นอะไรที่ว่า <laughs> น่าผิดหวังสำหรับผมนะ น่าผิดหวังสำหรับผม อุตส่าห์ไปตั้งกลางวันบ่ายสองนะ เดินทางไปดู เขาตั้งเวที ไปดูอะไรต่ออะไรนะ แล้วก็รอให้เขาขายบัตร นะ ก็แวะไปนั่งกินขนมจีน แป๊บเดียวละฝนตก ดูสิ อุ๋งอิ๋งมาเหยียบจมูกถึงที่เลย <laughs> มาเหยียบจมูกถึงที่เลยไม่ได้ดูนะ ผมก็ยืนละเลาะอยู่นั่นแหละจะดูว่าเขาจะเล่นหรือเปล่า ก็เห็นเขาปิดไฟปิดอะไรก็ยืน ข้างๆรั้วนั่นน่ะชายคาตึก บังฝนหน่อยเพราะผมไม่ได้เตรียมร่มเตรียมอะไรไปคนที่เขามีร่มมีอะไรเขาก็ พอเข้าไปได้นะ แต่ตอน ที่ผมกลับนี่ก็ฝนมันซาแล้ว นะ ก็คงเล่นผมก็เดินไปดูหลังเวทีก็เห็นน้องโซเฟิงโซเฟีย พอดีมัน เขาไปแต่งตัวกันอยู่ที่หลังเวทีมันชายตึกนั่นน่ะโอ้เขาอยู่กันตรงนั้น ผมก็ไม่ได้เข้าไปถ่ายรูปถ่ายอะไรกับเขาหรอก ก็เกรงใจอ่ะฝนมันตกอ่ะนะ แต่ตอนนี้ก็เห็นว่าเล่นแล้ว นะ ผมมาแล้ว ก็ยังว่าแหละหน้าต่างไม่ได้ปิดเสื้อผ้าเปียกหมด <laughs> ทำไงได้ล่ะ รีบจัดอยากจะไปดูไอเราก็ไม่ได้นึกว่าฝนมันจะตกนะ เดี๋ยวเจอกันอีกนะ น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนเดี๋ยวเจอกันอีกโน่น วัดบางปิ้ง <laughs> เดี๋ยวผมจะปิ้งให้ดูนะไปวัดบางปิ้ง ผมจะไปตั้งแต่เที่ยงเลยเดี๋ยวใครดูนะ ดู นะ จะดูนะวัดบางปิ้งเดี๋ยวต้องไปอีกนะ แหมมันน่าเจ็บใจมาถึงจมูกแล้ว ไม่ได้ดูนะ อุตส่าห์ไปดูไปอะไรอ่ะ เอากล้องไปถ่ายรูปถนนคน รถจอดข้างถนนอ่ะข้างในมันเต็มหมดอ่ะคนอ่ะ ไอ้รถอ่ะ ก็จอดข้างถนนยาวเหยียดเลยโอ้โห กล้องก็ถ่ายไม่เป็นภาพเบลอซะอีก <laughs> เราไม่เคยถ่ายไม่เคยอะไรอ่ะ โทรศัพท์ก็เครื่องเก่านะ เราก็ไม่กล้าไปถ่ายกับเขาไปถ่ายรูปกับเขา เพราะว่า เราถ่ายธรรมดามันก็เมมเต็มอีกลองถ่ายดู ตอนน้องโซเฟียนั่งกินของอยู่เอาไปถ่ายถ่ายก็ถ่ายไม่ติด เพราะว่าเมมมันเต็ม เขาว่าต้องไปซื้อเมมมาใส่อะไรใส่ก็เดี๋ยวก่อน เดี๋ยววัดบางปิ้งแก้ตัวใหม่นะ เดี๋ยวต้องไปแน่ต้องดูให้ได้เลยต้องเกาะขอบเวทีสิ <laughs> มันต้องไปเกาะขอบเวทีมันถึงจะสะใจนะ ก็เรารักเราชอบดินะ นี่ก็กางร่มเล่นนั่นแหละนะ ผมมานี่ก็ต้อง ซื้อยามา กินอีกเพราะว่า โดนฝน กระหม่อมบาง <laughs> กระหม่อมบางเนี่ยต้องซื้อพาริดอนแต่ว่ากินอะ โดนฝนไม่ได้ แปลก แก่จนป่านนี้แล้วโอ้โดนฝนไม่ได้ ก็ ยังว่าแหละ นะคนรักคนชอบอ่ะเราก็จะไปดูให้ได้เราก็อุตส่าห์ ไปถึงที่แล้ว แค่นั่งกินขนมจีนยังไม่หมดจานเลยเอ้ยฝนมันตกมาได้แน่ คนก็ยังอยู่เยอะนะนั่นน่ะ คนก็ยังดูเยอะ แต่มันตกตอนเย็นมันก็ แล้วก็มันก็ลงเม็ดพรำพำพำพำ เขาก็เล่นนะใจสู้สาวน้อยเพชรบ้านแพงใจสู้นะ เดี๋ยววัดบางปิ้งเดี๋ยวผมไปอีกนะ จะไปหาให้ได้ เดี๋ยวจะต้องไปดูให้ได้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ วัดบางปิ้ง ถ้าไม่ได้ดูก็ฤดูกาลหน้าเลย นั่งรถไปหาก็ได้ <laughs> นะ ฝนมันตกโอ้โหทั่วหมดแหละทุกที่แหละ วันนี้ฝนตกทุกที่นะ ได้ข่าวว่าตกทุกที่เลย เห็นน้องๆเขาแต่งตัวแต่งอะไรกันแต่งหน้าแต่งตากันก็คงได้เล่นหรอก แต่ก็คงต้องกางร่มอ่ะ แป๊บเดียวเปียกแน่นะ แต่ตอนผมมานั่นมันก็ยัง เป็นละอองอยู่อะแต่ตอนนี้ยังไงไม่รู้นะ พอผมมาถึงห้องแล้ว ก็รอๆกันไป มันต้องได้ดูสินะ มันต้องหาวิธีไปดูจนได้แหละเดี๋ยววัดบางปิ้งนี้ต้องเอาล่มอะไรไปให้ได้นะ เอาเสื้อกันฝนเอาล่มไปนะ รัก แล้วชอบแล้วเราก็ต้องติดตามนะ มาถึงขนาดนี้แล้วมาเหยียบยันจมูกแล้วเฮ้ยจมูกจะบี้จะแบนจนหมดแล้วดูทีเดียว ไม่ได้ดูแหมมันน่าเจ็บใจ เข้าไปดูก็เขาโทรมาบอกว่าหน้าต่างไม่ได้ปิด เสื้อผ้าก็เปียกหมดแล้ว ก็ต้องมา ตอนมามันก็ฝนมันก็ยังพรำๆอยู่ตอนนี้หยุดแล้วฝนนะ ตกทั่วแหละคงทั่วแหละกรุงเทพเนี่ย ก็มันมืดมาหมดแล้วนี่ โอ้โหรถอะจอดข้างทางยาวเหยียดเลยรถติดกันบานตะไทยเลย ก็ไม่รู้จะทำยังไงอะนะ รถมันติด คนจะมาดูอุ๋งอิ๋งแล้วมันอยู่ที่ตลาดด้วย คนไปซื้อข้าวซื้อของก็ เลยเวลาเห็นก็รีบเอาข้าวของกลับไปเก็บไว้บ้าน แล้วก็รีบจะมาดูแหมฝนมันมาตกซะอีก แต่ตอนนี้ได้ข่าวว่าเล่นแล้วฝนมันซาแล้ว ตอนนั้นน่ะตอนตกใหม่ๆมันก็ตก ใช้ได้เลยแหละ ตกก็แรงพอสมควรนะ แล้วตกพักเดียวมันก็หยุด แต่ที่มันหยุดแต่มันไม่ใช่หยุดไปเลยมันก็ยัง เม็ดเล็กๆอ่ะพูดถึงอ่ะมันก็ยังเม็ดเล็กๆอยู่ โอเคครับขอบคุณครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเดี๋ยวผมต้องไปดูให้ได้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ